ขยับเข้ามา
ไม่บริหารปากแล้วนะหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้พูดนาน
อ่ะเออ
ครับ
อ่ะต้าถามถึงงานวันนี้หน่อยเราก็แฟนพันธุ์แท้
ครับผม
เอสิคซ์ เหมือนกัน
ใช่ครับ ผมก็ในฐานะที่เป็น brand ambassador ของ เอสิคซ์ นะครับงานวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวรองเท้า
อืม
จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ ครับผมเป็น
อืม
เอสิคซ์ Sport Style เป็นแนว Street Street ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นเลยทีเดียว ตั้งแต่มีกายโนมีทั้งของสาย speed ก็มี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเทนนิสก็มีวอลเลย์บอลก็มี ยังไงก็วันนี้ จะได้เห็นทุกคอลเลกชันเลยครับภายในปีนี้ครับ
รุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงเต้ยที่เปิดตัวมาคอลเลคชันนี้
รุ่นนี้มีความพิเศษยังไง โอ้โห อย่างแรกเลยสีครับ สีสีของ เอสิคซ์ มีความแบบมีสี plain ๆขึ้นมีความเรียบหรูดูแพงครับผม
อืม อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องภายในอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่า เอสิคซ์ เป็นรองเท้าแบบใส่สบายอยู่แล้ว
สบายอยู่แล้วฮะ
แล้วก็มีความแบบถนอมเท้าเหมาะสำหรับการเดิน อย่างอย่างผมเพิ่งไปอ่า แอล เอ ล่าสุดคือใส่
เออ
เอสิคซ์ คู่เดียวคือจบเลย อยู่ได้ทั้งทริปเลย
อืม
บอกได้เลยว่าสบายมาก แล้วก็มีฝรั่งถามด้วยว่า you ใส่ ของอะไร
อ่า
มันทำไมมันสวยจังเลยอะไรแบบเนี้ยรุ่นไหนอะไรแบบเนี้ยใช่
แต่จริงเราเป็นนักวิ่งแล้วด้วยเป็นไอ้เป็นคนชอบวิ่งออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ เอสิคซ์มันตอบโจทย์สำหรับนักวิ่งทำไมมีรุ่นไหนสำหรับนักวิ่ง
ใช่ เอ่อจริงๆจริงๆรุ่นรุ่นสาย speed จะมีเหมือนกันครับผมเขาก็เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวอีกทีนึงครับผมแต่ตอนนี้วันนี้มาเปิดตัวของฝั่ง
อืม อืม
Sport Style ด้วยครับผม
อืม ได้ดูเดินดูยังคอลเลคชันของรุ่นใหม่ที่เปิดตัวมารุ่นนี้
เอ่อรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับผม
อืม
แล้วก็มาดูพวกเสื้อผ้าคอลเลกชันต่างๆ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันวันนี้
อืม
เฮ้ย อันนี้มันสัมภาษณ์หลังงานนี่ เฮ้ยเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ
ใช่
ว่าเสื้อผ้าสวยงามมาก
เออใช่เออนั่นแหละ
ๆเลยเสื้อผ้าสวยงามมากๆเลย
เออนั่นแหละเออ
แล้วก็รองเท้าคอลเลกชัน เอสิคซ์ เขาจัดเต็มมากๆเลยครับผม
ได้ข่าวว่าเต้ยมีเล็ง
ดูวงการบันเทิงมากเลยเมื่อกี้เนี้ย <laughs> โอเค
โอ้ย ได้ข่าวว่าเล็งเล็งไว้แล้ว ในใจหนึ่งคู่
มีมีอะไรที่ถูกใจบ้างไหมเต้ยเออ
อ๋อ มีหนึ่งคู่ครับที่ถูกใจคู่ที่เจนนี่ใส่ไปครับล่าสุดมีทั้งสีดำสีเงิน
เออ อืม
บอกได้เลยครับ รุ่นนี้ต้องต้องเอามาครอบครองให้ได้ครับผม
เออ เสื้อผ้าล่ะมีไหมครับ
เสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้าส่วนใหญ่ผมจะสนใจแบบแนวเสื้อเสื้อกล้ามอะไรแบบเนี้ยเหมาะกับวิ่ง
อ่า อืม
ใส่สบายๆกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยไปวิ่ง
อืม
วันนี้เห็นเสื้อผ้าสวยงามมากๆเลยนะครับ
อืม
<laughs> ตอนนี้ก็เหลือแค่น้องแบมแบมเนาะเห็นน้องแบมแบมบอกว่าจะมีอ่าคอนคอนเดี่ยวแล้วเร็วๆนี้เราก็ต้องไปดูน้องแบมแบมให้ได้แล้วก็เหลือเอ่อยุกยอมยังไม่ได้ดูอ่ะเหลือสองคน
เดียวใช่ อืม อ่าอ่า อืม
ใช่
เตรียม เตรียมเก็บเงินกดบัตรเลยไหมคะพี่เต้ย
เออตังค์อะมีอยู่แล้ว แต่ว่าจะเร็วพอหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เออ
เตรียมพร้อมไหมคะใช้คอมหลายคอมอะไรตัวเลยไหม
โอ้ยยากมากเลย
เออ
ยากมากจริงๆผมทำแบบหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นน้องอะไรแบบเนี้ย เพื่อนน้องคนรู้จักน้องก็ช่วย ผู้จัดการก็ช่วย
อืม
ผมเองก็ว่างก็เปิดเอ่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านกลางคอมแล้วก็มือถืออีกโอ้โห คนที่ได้บัตรหน้าๆนี่สุดยอดมากๆจริงๆผมไปดู
อ่า
หน้าตาคนที่ได้บัตรด้านหน้าคือแบบโอ้โหพี่สุดยอดมากพี่พี่กดได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยอืม
เขามีไปขอไปไปขอเทคนิคในการกดเข้ามาบ้างไหมคะพี่เต้ย
บางคนก็บอกซื้อเลย
เออซื้อต่อ
<laughs> ใช้อำนาจเงินเลยอย่างเงี้ยเออเราก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันสูงมาก
เออ ไม่ทำไมเราถึงแบบเออต้องแบบขนาดนั้นแบบว่าเอ้ยมันแบบว่าจะต้องทำให้ได้ในชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะต้อง
เฮ้ยเหมือนแบบเป็นประสบการณ์นะผมว่าการไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้แค่สนุกอย่างเดียวมันสามารถทำให้เราแบบเรียนรู้ได้ด้วยว่า
อืม อืม
ความเก่งของศิลปินที่เราไปดูอ่ะเขาคุมคนดูอยู่แค่ไหนเราสามารถเก็บประสบการณ์นั้นมาใช้กับเราได้เผื่อวันหนึ่งเราจะมี
อืม
meeting กับแฟนคลับแฟนคลับจะได้แบบเออสนุกไปด้วยแล้วก็ enjoy ไปกับเราด้วย
โอเค
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว